ออเดอร์444เข้าแล้วค่ะ
พี่ไรเดอร์เรียกอะไรจ๊ะ
444ครับ
444ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่คะออเดอร์ถูกยกเลิกค่ะ เนี่ยค่ะพี่ดูสิฮัลโหลค่ะพี่ไรเดอร์พอดีว่าพี่ไรเดอร์รับสินค้าไปแล้วค่ะทำไมถึงกดยกเลิกอะคะ อ้าว พี่คะเขาวางสายไปแล้วอะค่ะ
ขอย้ำ
ไม่รับอะค่ะพี่เขาตัดสายอะค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ไรเดอร์ปะคะพอดีเมื่อกี้
พี่มารับของแล้วอะค่ะและทางเนี้ยค่ะว่าคุณพี่อะเอาของไปแล้วแล้วยกเลิกสินค้าและอย่างเงี้ยร้านเสียหายนะคะจะทำยังไงคะเรามีรูปนะคะแล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วยนะคะถ้าคุณพี่ไม่มาคืนสินค้าในภายในวันนี้นะคะทางร้านจะขอดำเนิน
นะคะคุณพี่
พี่ครับผมขอโทษครับพอดีผมหิวมากๆเลยผมเลยกินซูชิไปครับ
ทำไมพี่ทำแบบนี้คะรู้ไหมทางร้านเราเสียหายและอย่างนี้คุณพี่จะรับผิดชอบยังไงคะ
ผมขอโทษจริงๆครับก็มันน่ากินมากเลยครับปลาก็ใหญ่สีก็สดครับใครจะอดใจไหวครับ
พี่ก็ต้องรับผิดชอบนะคะ
ขอโทษครับแต่มันน่ากินจริงๆนะครับ